อ่ะเริ่ม
ไม้ต้องห้าม มีพันธุ์ไม้ไม่กี่ชนิดที่เป็นความเชื่อของคนโบราณสืบต่อกันมาว่า เมื่อนำมาปลูกในบ้านที่พักอาศัยแล้วอาจไม่ดีไม่เป็นมงคล ส่วนใหญ่สอดคล้องกับชื่อของต้นไม้ เต่าร้าง คนไทยเชื่อว่าจะส่งผลไม่ดีแก่ผู้ปลูก ถือว่านามไม่เป็นมงคล เชื่อว่าหากสามีภรรยาปลูกต้นเต่าร้างไว้หน้าบ้านอาจต้องหย่าร้างกัน โสก ก็เป็นไม้อีกชนิดที่ไม่นิยมปลูกไว้ในเขตรั้วบ้าน เพราะชื่อชวนหดหู่ใจ คนในบ้านจะมีแต่ความทุกข์โศก แต่แท้จริงแล้วชื่อเดิมของโสกก็คือ อโศกต่างหาก ซึ่งไม่ได้หมายถึงความเศร้าโศก
โศกเศร้า
ความโศกเศร้า ชบา สมัยโบราณไม่นิยมปลูกชบาไว้ในบ้าน เพราะเป็นดอกไม้ที่นำไปใช้เมื่อเกิดเรื่องร้ายๆ เช่น นำดอกชบามาร้อยเป็นพวง แล้วนำสวมคอผู้หญิงผู้ชายที่เป็นชู้ หรือการนำดอกชบาไปสวมคอนักโทษที่ถูกประหาร งิ้ว ไม่พ้นเรื่องต้นไม้สัญลักษณ์ของการมีชู้ คนสมัยเก่าจึงไม่นิยมปลูกไว้ในบ้าน แต่ตามอาคารสำนักงานต่างก็นิยมปลูกต้นงิ้ว ซึ่งเชื่อว่าถ้าไม่ใช่ที่พักอาศัยก็ไม่เป็นไร มะละกอ เชื่อว่ามะละกอนั้นเหมือนการแตกกอ หรือละออกจากเทือกเขาเหล่ากอ บ้านไหนปลูกไว้บริเวณบ้าน ลูกหลานจะแตกแยก ขณะที่คนภาคอีสานเชื่อว่าการปลูกมะละกอหลังบ้านจะถูกหลอกได้ง่าย แต่นิยมปลูกโดยเลือกปลูกนอกรั้วบ้าน
โอเค2 นาที